กระต่ายกับช่างแห่งลำธาร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกเขียวขจี มีลำธารใสไหลผ่านกลางป่า สัตว์น้อยใหญ่ต่างมาพักผ่อน ดื่มน้ำและเล่นสนุกกันที่นี่ กระต่ายน้อยชื่อว่าข้าวฟ่าง เป็นกระต่ายแสนซน ชอบกระโดดโลดเต้นไปทั่ว วันหนึ่งข้าวฟ่างกระโดดข้ามลำธารแต่เท้าเจ้ากลับไปติดในโขดหินทำให้รองเท้าสานของมันขาด ข้าวฟ่างนั่งร้องไห้อยู่ริมลำธารไม่รู้จะทำอย่างไรดี ทันใดนั่นเองมีสัตว์ตัวหนึ่งเดินผ่านมา เขาคือช่างบีเวอร์ บีเวอร์ช่างไม้ผู้เก่งกาจแห่งป่าใหญ่ เขาเห็นข้าวฟ่างร้องไห้จึงเดินเข้ามาถาม เกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้ากระต่ายน้อย ข้าวฟ่างตอบทั้งน้ำตา รองเท้าของฉันขาด ฉันไม่สามารถเดินกลับบ้านได้เลย ช่างบีเวอร์ยิ้มอย่างใจดี ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวข้าจะช่วยซ่อมให้เอง เขาใช้เศษไม้เล็กๆ จากริมลำธารมาสานเป็นรองเท้าใหม่ให้ข้าวฟ่าง ทั้งแข็งแรงและสวยงามกว่าเดิม เมื่อซ่อมเสร็จข้าวฟ่างดีใจมาก ขอบคุณนะช่างบีเวอร์ จากนี้ไปฉันจะระวังมากขึ้น และจะช่วยคนอื่นเหมือนที่คุณช่วยฉันด้วย ตั้งแต่นั้นมาข้าวฟ่างกับช่างบีเวอร์ก็กลายเป็นเพื่อนสนิท และมักช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น ๆ ในป่าอยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือกันทำให้โลกน่าอยู่ และความมีน้ำใจคือสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทอง